ไกลให้ไกลแต่บ้าน รั้วไร่นาสวน ไกลให้ไกลแต่มวลหมู่เรือนกับเล้า ส่วนว่าวาจาเว้า สองเราอย่าได้ห่าง ต่างคนแม้นสิอยู่ต่างบ้าน ความเว้าอย่าห่างกันซะละแหล้วพี่น้องเอ๋ย
แพนกล้องไปขอบขอบแพนกล้องไปขอบขอบ
สวัสดีครับ สวัสดี เรียนอาจารย์ที่เคารพรัก ผม ธนวัฒน์ เหขุนทด นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ คณะครุศาสตร์ สาขาภาษาไทย มื้อนี้นำเสนอสมรรถนะการถ่ายวิดีโอในรายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยี เสนออาจารย์อรนุช ธรรมจักร
ว้าวโอป้าครับที่นี่ที่ไหนครับ
น้ำตกบางนางคอยครับ
โอ้โหน้ำตกบางนางคอย น้ำตกบางนางคอยนี่มีจากสั้นครับนี่
มีอยู่สามสั้นครับ
โอ้โหน้ำตกบางนางคอยอยู่บ้านไหนครับนี่อยู่บ้านไหน
บ้านน้อยจีซิตี้ครับ
โอ้โหบ้านวังไอกีดซิตี้ประวัติน้ำตกบางนางคอยนี่พ่อยี่ลูกจากคร่าวๆบ่ครับเนี่ย
ไม่รู้เลยครับ
โอ้โหอ๋อเดี๋ยวผมไปใส่ซับเพิ่มเติมครับ
ครับผม
โอ้น้ำเย็นใสสะอาด นอนอุเปนะครับนี่ ใต้ต้นไทรโอป้าเอ่อวันนี้โอป้าทำอะไรครับ
วันนี้ให้หยางวะครับ
โอ้งัวนี่ให้ให้ให้หญ้าจะจะให้หญ้าจากเวลาครับดิ
ให้สามเวลาครับเลี้ยงอยู่นี่
โอ้ไปเกี่ยวหญ้ามาได้ไหนนะครับ
มาจากให้ครับปลูกหญ้าเองครับ
โอ้งัวกับงามงามเลยครับนี่แม่พันธุ์สองตัวครับจับฉลากได้งัวหลวงจับฉลากได้ว่าสั้นครับนี่ โอ้สุดยอดครับ สุดยอด หัวจะได้ไหมม้าไม่ไม้สดๆเลยครับนี่ โอเค
โอ้ย พี่น้องเอ๋ย อัศจรรย์ใจกุ้งสิกุมกินปลาบึกใหญ่ ปลาซิวไล่สวบแข้หนีไปลี้อยู่หลืบหินซะแหล้วนี่ กุ้งก็โตใหญ่โพดใหญ่โพ โว้ย เบิ่งโตเท่านิ้วก้อยพู้นน่ะ อุบาทว์อุพะโล ใหญ่โพดใหญ่ว่า น่าย้าน นี่ล่ะครับนี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของชาวบ้านแถวชนบท การหาอยู่หากินการช้อนกุ้งครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตระหว่างทางกลับบ้านของชาวบ้านชนบท อันนี้บ้านผมเอิ้นว่าเห็ดระโงกควยลิง หรืออีกอย่างหนึ่งว่าเห็ดระโงกแดง นี่ล่ะครับบ่อึดบ่อยากแนวอยู่แนวกินอีสานบ้านเรา ธรรมชาติก็งาม เขียวขจีขาวจ้า ข้าวฮอดเวลาเกี่ยวก็ได้กอบได้โกยเอา โอ้ย ช้างขนคนแก่ พุทธรักษา ธัมมรักษา สีเขียวเฮ็ดให้เรามีความสุขสดชื่นจั่งซี้ล่ะ อยู่ไสก็บ่อยู่ดีเท่าอยู่บ้านเราดอก โอ้ย นี่ล่ะชีวิตที่สุขสบาย เห็นคนเฒ่าคนแก่ เห็นพี่เห็นน้อง